สนับสนุนโดย
เอ เจ ดี วี ดี Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการนัดกับหมอครับ กับผมเช่นเคยเอ แล้วก็พี่สองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีหนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวนะฮะ พี่เนพี่ต้นของเรายังให้บริการอยู่เช่นเคยนะครับก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพโทรเข้ามาได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หก นะครับผม อ่ะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ของสัปดาห์นะฮะ
รถติดนิดหน่อยนะ
ก็ติดนิดหน่อยเป็นเรื่องธรรมชาติของเมืองไทยครับพี่อย่าไปซีเรียสเลย
วันนี้นะ อืม ไม่ก็คือว่าเป็นช่วงปิดเทอมนะคะ ก็คิดว่า
อืมอ้าวปิดเทอมแล้วเหรอ
เขาปิดเทอมกันแล้วคุณ
อ้าวไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ดิฉันก็นึกว่ารถมันจะไม่ค่อยติด แต่โอเคแถวแถวหน้าโรงถ่ายของเราเนี่ยเนื่องจากว่าฤทธิ์น้ำท่วม
ครับ อ๋อ
ทำให้วงแหวนที่จะเข้าพระรามห้าเนี่ยเขาปิดทำถนนเขาก็ทุบทั้งวงเลยอ่ะคุณ
อืมอืม อืม
ใช่ไหมคะก็ต้องรถติดเพื่อที่จะไปหาที่ยูเทิร์นกัน
ครับ
แต่ว่าในเมืองก็ยังติดนะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำงานอะไรก็เผื่อเวลากันไว้บ้างนะคะ เพราะว่าโรงเรียนหยุดแต่ว่าผู้ปกครองยังคงต้องไปทำงานกันอยู่เนาะรถเยอะ
อ่า ครับแต่ว่าบางบางบางที่ก็ยังยังยังไม่ปิดใช่ไหมฮะ
ยังมีเหลืออยู่บ้าง
เด็กมหาลัยยังยังเรียนอยู่
เนาะ มีค่ะแต่
ใช่เพราะว่าเราสืบเนื่องมาจากผลน้ำท่วมปีที่แล้วไงเพราะว่าเปิดเทอมช้าใช่ก็ต้องเรียนชดเชยไป
ก็ต้องเรียนชดเชย คือจริงๆเขาชดเชยวันเสาร์คุณรู้เปล่าว่าเด็กเนี่ย
อืม
<laughs> ทรมานทรกรรมเรียนกันเนี่ยจันทร์ถึงเสาร์อาทิตย์เรียนพิเศษ
อืม
นึกออกไหมไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเนาะ
เออก็คงแบบว่าสร้างความเครียดให้กับเอ่อเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองเนอะ
เด็กก็เหมือนหุ่นยนต์ไปแล้วคุณ
ทำไมตอนตอนเป็นไรพี่ตอนนี้
ฮะ
เหมือนเหมือนหุ่นยนต์เลยเหรอลูกลูกพี่ดีกว่าเป็นไงบ้าง
จริงๆคุณแล้วแบบว่าสิวเขลอะเต็มหน้าเพราะว่าตีหนึ่งยังทำการบ้านไม่เสร็จเด็กเด็กมปลายอ่ะจะขึ้นจะขึ้นมหกแล้ว
เดี๋ยว นะ ใช่แต่ก็มีมีรุ่นน้องๆหลายท่านก็บอกก็คุยกันบอกเออได้ปิดเทอมยังเป็นไงบ้างบอกตอนนี้เรียนบอกโหเรียนหนักมากเพราะว่า
มันหนัก
เพราะว่ามันต้องเรียนซ่อมตั้งแต่แบบว่าที่ไม่เรียนไปอ่ะที่ช่วงน้ำท่วมไงคือปิดเทอมไปสองเดือนอ่ะ
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง อืม
อะไรอย่างงี้ก็คือโอ้โหเด็กเด็กก็เครียดกันพ่อแม่ผู้ปกครองก็แบบจริงๆตอนนี้คือต้องเบาภาระแล้วไงปิดไม่ต้องส่งไปเรียนละ
เออ
เรียนกันอยู่ก็นะเครียดกันไปตามระบบนะฮะ
ใช่ เออคืออีตอนอีตอนพักหยุดเนี่ยมันก็มีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกเออไม่ต้องไปส่งลูกนะแต่พอดูข่าวเราก็เครียดเรื่องน้ำท่วมนะเราก็มา
สบายฮะ อืมอืม
สัญจรกันอยู่พักหนึ่ง
ใช่
นะนี่คุณพูดเรื่องเด็กกันเยอะแล้ว
นะฮะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้นะฮะ
พูดเรื่องพ่อแม่มั่ง
ทำไมพี่พ่อแม่เป็นไรอ่ะ
เอ้าก็พ่อแม่เด็กเนี่ยนะคะหากไม่มีการคุมกำเนิดเนี่ยก็คงจะมีเด็กออกมาเครียดออกมาเครียดออกมากันเยอะกันแยะกันเยอะกันแยะมันก็ต้องคุมกำเนิดกันบ้าง
อืม เออ ก็ ก็เอาเป็นว่าวันนี้นะฮะใครที่กลัวทั้งเรื่องของการท้องก่อนแต่งแล้วเอาเป็นว่าใครที่กำลังเครียดอยู่นะฮะก็ไม่เป็นไรนะฮะทำใจเย็นๆเพราะวันนี้เนี่ยเรามี
อ่า
เอ่อผู้เชี่ยวชาญนะฮะจะมาสาธิตแล้วก็มามาบอกถึงวิธีการดูแลสุขภาพในเรื่องของการปวดหัวแล้วก็มีการแบบว่านวดเพื่อการปวดหัวไมเกรน
ค่ะ คุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณน้องคะ
ทำไมอ่ะ
คุณน้องเอาเรื่องท้องก่อนแต่งกับเรื่องเครียดปวดหัวไม่เกี่ยวเอามาปนกันได้ยังไง
ไม่ก็พูดไปไงก็บอกว่าเออเนี่ยสองเรื่องไงมันมันอยู่ในอยู่ใน part เดียวกัน
เอาเหรอ
อ้าวก็เวลาสมมติว่าคุณท้องก่อนแต่งคุณเครียดไหม
โอเค
เครียดนะเครียดเดี๋ยวไมเกรนขึ้นนะ
ก็ดิฉันก็ตามไม่ทันสิคุณ เพราะว่าดิฉันเนี่ย
อ่ะ
ไม่ค่อยจะรู้จักอะไรที่อยู่ตรงหน้านี้
อ๋อของพี่ผ่านของพี่ผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปแล้วผมรู้
ไม่ใช่ ไม่ใช่คือตอนนั้นก็ไม่เล่น
หืม ไม่เล่น
ก็เลยมีลูกสี่คน
พี่นี่มันไม่ใช่ของเล่นนะพี่
ฮะ
นี่ไม่ใช่ของเล่นนะพี่พี่จะไปใส่น้ำแล้วเป่าเป็นลูกโป่งเหรอ
เอาเหรอ ฉันพูดแบบน่ารักน่ารักว่าฉันน่ะไม่ค่อยได้ใช้บริการของต่างๆเหล่านี้
อ๋อ โอเค
ฉันถึงมีลูกสี่คนไง
อ่ะไม่เป็นไรพี่ถึงพี่ไม่เครียดแต่พี่ก็ต้องต้องรู้ไว้ว่านี่มันมันน่ารักนะพี่
อืม น่ารัก
มันน่ารักมากเลยนะฮะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมหลายท่านคงจะเคยเห็นหน้าเห็นตานะฮะอันนี้คือเป็นเป็นถุงยางก็คือจะบอกว่าในช่วงแรกของรายการวันนี้นะฮะเราก็มีพิพิธภัณฑ์
อ่า
ถุงยาง
ใครจะไปรู้ว่ามี
คือต้องบอกว่าถุงยางเราเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยนานมากนะฮะหลายสิบปีเลยรวมๆแล้วประมาณยี่สิบกว่าปีได้เนอะนะที่เข้ามาแล้วก็
อืม อืม ฉันน่ะ ตอนฉันโตมาฉันก็รู้จักแล้วคุณมีชัยวีระไวทยะอะไรเนี่ย
อืม ครับ
ว่าเขาเนี่ยเอ่อเผยแพร่คำว่าคอนดอมให้คนไทยรู้จักว่าคอนดอมคืออะไรนะคะนั่นก็คือถุงยางอนามัย
คอนดอม อ๋อ คอนดอม นี่นี่ผม ย้อนไปประมาณเกือบสิบปีที่แล้วนะพี่มีคนบอกผมว่าคอนดอมนี่มันคืออะไร
เออ คืออะไร
ผมได้พูดถึงอะไรรู้ไหม
อ่ะ
ถึงงูงูเหลือม คือผมเอาไปไปไปโยงกับอนาคอนดาคอนดอมอนาคอนดามันต้องเออมันต้องคืองูงูอะไรงูงู
<laughs> เออ ฉันเข้าใจเธอมันเธอมันเด็กสวนเธอมันเด็กสวนเงาะสวนทุเรียนฉันเข้าใจเธอก็ต้องงู
อะไรอย่างงี้เนี่ย แหม จะบอกว่ากันดารว่างั้น
อืม
อืม
เออภูทร
เอออย่างนั้นก็ได้
เออ
นะฮะก็คือจะบอกว่าก็คือประเทศไทยเราเนี่ยนะครับพี่รู้ไหมว่าเดี๋ยวเขามีพิพิธภัณฑ์ถุงยางอนามัยด้วย
นั่นน่ะสิ
อืม
ก็รู้สึกดีใจนะที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้ให้ความสำคัญตรงนี้เพราะว่าจริงๆเนี่ยหลายๆคนยังคิดว่าเป็นเรื่องน่าอับอายในการที่จะซื้อถุงยางอนามัยในร้านสะดวกซื้อต่างๆซึ่งจริงๆเนี่ย
อืม อืม
มันก็เป็นเหมือน ผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์อย่างหนึ่งที่คุณสามารถจะซื้อได้คุณไม่ต้องอายแล้วคนขายเขาก็อยากขายไม่ใช่เขาแบบอุ้ยดูสิซื้อถุงยางด้วยเอาไปทั้งสองห่ออะไรเงี้ยใครก็จะมาทำอย่างนี้คะคุณผู้ชมนะแต่ว่าเราไปดูกันดีกว่าในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาจัดอะไรไว้บ้าง
ครับ ครับ เออเขาเขาคงมี
นะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมันมันอยู่หน่วยงานไหน
นะฮะอยู่ที่กรมวิทยาศาสตร์กระทรวงสาธารณสุขนี่เองนะฮะในกรุงเทพเนี่ยแหละครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม จ้า จ้า
ครับ
ที่นะคะก็คือเอ่อมีการเก็บรวบรวมผลิตภัณฑ์ถุงยางอนามัยหลากหลายรูปแบบนะคะ ทั้งที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ แล้วก็ที่ผู้ผลิตในประเทศไทยนะคะ ผลิตแล้วจำหน่ายในประเทศนะคะ รวมถึงส่งออกต่างประเทศด้วย ตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาค่ะ จนเมื่อกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ได้ เปิด พิพิธภัณฑ์ถุงยางอนามัยที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แห่งนี้ขึ้น พร้อมทั้งจัดโครงการเรียนรู้นอกตำราถุงยางอนามัยดีมีมาตรฐานสากลนะคะ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็ให้ ทุกกลุ่มบุคคลได้เข้ามา หาความรู้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ คือในพิพิธภัณฑ์ก็จะมี ผลิตภัณฑ์ถุงยางอนามัยที่มี แพ็กเกจที่หลากหลายรูปแบบนะคะ ทั้งเป็นแบบที่ ตลับหรือจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งถุงยางอนามัยที่เป็นสำหรับสตรีนะคะ แล้วก็ในนี้ก็ยังจะมี ข้อมูลให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีใช้ถุงยางอนามัยที่ถูกต้องการเลือกซื้อเลือกใช้อะค่ะ เรามาทำความรู้จักกับรูปแบบถุงยางอนามัยที่มีขายตามท้องตลาดกันนะคะ ก็จะมีทั้งแบบผิวเรียบผนังขนานนะคะ แล้วก็แบบผิวเรียบผนังไม่ขนาน แล้วก็มีทั้งที่เป็นผิวไม่เรียบผนังขนานนะคะ ซึ่งก็จะมี การ ทำเป็นแบบคอดและแบบผายนะคะ อีกทั้งยังมีแบบที่ ถุงยางอนามัยที่แต่งกลิ่นนะคะ และทำสีสันหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ เราก็มาทำความรู้จักกับสารหล่อลื่นที่ใช้กับถุงยางอนามัยนะคะ ก็คือสารหล่อลื่นที่ละลายในน้ำเนี่ยจะสามารถใช้กับถุงยางอนามัยได้ ก็เช่นพวกกลีเซอรีน แล้วก็ เค วาย เจล ทั้งหลายนะคะ รวมถึงที่มีขายตามร้านขายยาทั่วไปนะคะ ที่ที่สามารถระบุว่าใช้กับถุงยางอนามัยได้ ส่วน สารหล่อลื่นที่ไม่ควรใช้กับถุงยางอนามัยก็จะเป็นพวก ที่ละลายในน้ำมันนะคะ เช่น Baby Oil วาสลีนเจลลี่ และพวกโลชั่นทาผิวต่างๆ รวมถึงน้ำมันที่ได้จากพืชและสัตว์นะคะ สำหรับคำแนะนำในการเลือกซื้อถุงยางอนามัยนะคะ เราจะแบ่งเป็นถุงยางอนามัยที่ไม่เหมาะสมกับที่เหมาะสมนะคะ ไม่เหมาะสมก็จะเป็นการบรรจุอยู่ในซองสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งจะมีการบีบรัดตัวถุงยางอนามัยนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ตัวถุงยางอนามัยเสื่อมสภาพได้ นะคะ ในส่วนของที่บรรจุในซองใส ซึ่งก็จะทำให้ถุงยางอนามัยเสื่อมสภาพได้เพราะเพราะเกิดการโดนแสงไฟแสงนีออนอะไรทั้งแสงแดดอะไรนะคะ ส่วนถุงยางอนามัยที่มีการใส่สิ่งแปลกปลอมเข้าไปอาจจะเช่นฝังมุกฝังเส้นต่างๆก็ทำให้ถุงยางอนามัย รั่วซึมได้ง่ายนะคะ ส่วนถุงยางอนามัยที่เหมาะสมก็คือจะต้องบรรจุในซองสี่เหลี่ยมจัตุรัสและก็ทึบแสงป้องกันแสงอีกทั้งที่สำคัญก็คือต้องมีเลขใบอนุญาตจากออ ยนะคะแล้วก็ควรมีวันที่ผลิตหมดอายุ ดูแล้วก็เลือกขนาดให้เหมาะสมด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเห็นความสำคัญของการใช้ถุงยางอนามัยนะคะเพื่อการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และการคุมกำเนิดนะคะรวมถึง การใช้ถุงยางอนามัยที่เหมาะสมถูกต้องนะคะเพื่อป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะทั้งนี้นะคะ พิพิธภัณฑ์ถุงยางอนามัยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยยินดีนะคะให้เข้ามารับชมแล้วก็ เข้ามาศึกษาหาความรู้เป็นแหล่งเรียนรู้ได้ที่นี่นะคะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาราชการนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนหันมานะคะแล้วก็ เรียนรู้ใส่ใจกับถุงยางอนามัยมากขึ้นค่ะ
อือหือ
เป็นไงครับเห็นสีสันแล้วน่าเล่นไหมพี่
ก็ดีแล้ว เพราะว่าตอนที่พี่สองเด็กๆเนี่ยนะมีเขาเล่าโจ๊กตลกกันมาเขาก็บอกว่าเวลาไปสาธิตตามต่างจังหวัดเนี่ย
ว่า ครับ
เขาก็จะแบบบอกพี่ๆที่อยู่ในหมู่บ้านบอกวิธีการคือใส่ที่นิ้วอย่างนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
เสร็จแล้วพอหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เนี่ยก็ไปอีกเขาก็บอกว่าไม่เห็นจะใช้ได้ผลเลย
อ่า ทำไมอะครับ
เพราะลุงใส่ที่นิ้วไงเวลาปฏิบัติการลุงใส่เอาไว้ที่นิ้วตลอดเวลาไง
ครับ อ๋อแกก็เลยจำไปอย่างนั้นแกก็เลยแผ่ที่นิ้ว
เออ ก็นี่ไงคือการกระจายความรู้เนี่ยคือ
ฮะ อ๋อเวลาเวลาทำอะไรไปก็เอานิ้วใส่ไปอย่างนี้
ยกไว้ยกมือไว้ข้างหนึ่ง
อ๋อ โอเค สุดท้ายท้อง
ของอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คืออันนี้เป็นโจ๊กเล่ากันนะคะไม่ได้ดูถูกอะไรเป็นขำๆก็เลยคิดว่าการที่มีพิพิธภัณฑ์ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ย
เออ อืม
ก็ให้ความรู้ได้เยอะนะคะเด็กนักเรียนเนี่ยนอกจากเรียนในห้องเนี่ยว่างๆก็เข้าไปดูจันทร์ถึงศุกร์เข้าได้เลยนะ
ครับ เข้าได้เข้าได้ไปศึกษากัน
กระทรวงสาธารณสุขอยู่ตรงแคราย
ไปศึกษาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแต่ไม่ใช่ไปดูว่าโอ้ยรุ่นนี้มันดีไม่ดีมีปุ่มมีเปิ่มหรือเปล่าไม่ต้องอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ คืออะไรเหรอ พ้น
ฮือฮาฮือฮา
พ้นช่วงมาแล้ว
ฮาฮือฮาฮือฮานะฮะ
พ้นช่วงมาแล้ว เออ
บาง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 รุ่นนี่เราก็ยังเกิดไม่ทันนะอาจจะไม่ได้เห็นนะว่าเป็นยังไง
อืมแต่แต่สีสันเขาน่ารักนะ
ใช
คือตอน่นั้นจำได้ว่าคุณคุณลุงมีชัยต้องเรียกคุณลุงมีชัย ท่านก็เอ่อรณรงค์แล้วก็บอกมีหลายสีมีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับมาเอาเป็นว่าคิดอะไรไม่ออกนะครับก็ลูกผู้ชายฮะยืดอกพกถุงรับรองปลอดภัย
เนี่
แน่
ยพกหรือเปล่า
นะฮะอัน อันนี้นี่เป็นการรณรงค์ของเขานะครับ
พกหรือเปล่า
พกครับถุงก๊อบแก๊ปนี่เวลาไปไหนในห่อข้าวไปกินไปด้วยอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวกันผมเป็นคนเป็นคนดี
อ่า
ดูให้พูดยากแล้วดูแล้วอายปากไงไม่รู้ <laughs> อ้าวถุงยางร่วงเลยเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวอัน
โอ้ตายล่วงเลย โอเคเบรกหน้าเบรกหน้า
เดี๋ยวอันที่มันร่วงผมเก็บเองพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บเอง
อะไรแล้วแล้วจัดจัดจัด
โอเคเอามาเบรกหน้านะฮะใครที่ยังมีเรื่องเครียดอย่างที่บอกไว้นะครับว่าเรื่องเครียดเกี่ยวกับ การงานนะฮะ
รถติด
สังคมเศรษฐกิจหรือว่าสิ่งอื่นๆก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะเอาเป็นว่าช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับเราจะมาบอกวิธีแล้วก็เคล็ดลับในการนวดผ่อนคลายความเครียดไมเกรนโอ้โหเยอะแยะเลย
อ่า ค่ะ อืมก็มี เยอะแยะก็มีผู้เชี่ยวชาญมาจากกระทรวงสาธารณสุขวันนี้
ครับ
มากันทั้งวันเลยกระทรวงสาธารณสุขนะงั้นก็อีกสักครู่ค่ะคุณผู้ชมจะเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะกลับมาพบกันค่ะ
อ่า ครับ ครับ